ก็สวัสดีนะพาทุกคนครับมาชมขบวนรถน้ำมันที่หกสามสามนะครับ บางซื่อ ไปทางบึงผะนะครับ กำลังผ่านสถานีอยุธยานะครับ ในเวลาตีสี่ สี่สิบนาทีนะครับ วันนี้ก็ จี เอ นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นหมายเลขอะไรนะครับ สี่ห้าสองห้าครับ อ่า ขอบคุณท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ